ผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนตากพิทยาคม ประจำปี 2567 นางภัทราภรณ์เนื้อไม้ รองผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2507 เป็นบุตรของนายณรงค์พุทธวงศ์และนางสมจิตขัดชุ่มแสง สมรสกับนายสุพลเนื้อไม้ ปัจจุบันอาชีพข้าราชการบำนาญ มีบุตรจำนวน2คน คือ นายวรวิทย์เนื้อไม้ อายุ 30 ปี อาชีพรับราชการ และนางสาวสุภักดิ์เนื้อไม้ อายุ 25 ปี อาชีพวิศวกรเครื่องกล การศึกษาระดับประถม 7 โรงเรียนผดุงวิทย์ ระดับมัธยมศึกษา 5 โรงเรียนลำปางกัลยาณี ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูลำปาง และระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน ท่านรองภัทราภรณ์ได้รับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม จังหวัดตาก รวมอายุราชการเป็นระยะเวลา 37 ปี 3 เดือน 8 วัน ตำแหน่งปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดตาก ผลงานที่ภาคภูมิใจ เคยรักษาการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการในการขับเคลื่อนโรงเรียนตากพิทยาคม จนได้รับรางวัลสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ในปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2565 และยังได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ปีพุทธศักราช 2556 ความภูมิใจตลอดการทำงาน ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างเต็มความสามารถ คติในการทำงาน มีเป้าหมาย พูดจริง ทำจริง และซื่อสัตย์ ความในใจที่อยากจะฝากถึงพี่น้องและลูกศิษย์ แด่คุณครูรุ่นน้อง การเป็นครูคือการสร้างอนาคตของชาติ ด้วยมือของเราเอง จงมุ่งมั่นตั้งใจ และมีความอดทน เพราะทุกคำสอนของครูมีคุณค่า และส่งผลต่อนักเรียนทุกคน แด่ลูกศิษย์ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด อย่าหยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเอง มองหาโอกาสใหม่ๆ และความท้าทายที่รออยู่ ขอให้ทุกคนโชคดี
เราคนชื่อครูภูมิใจ เป็นครูมานานเพิ่งจะถึงการเกษียณวันนี้ต้องลานักเรียนครูเกษียณแอบร้องไห้ ให้เป็นคนดีครูคนนี้ต้องลาไป ความหวังดีที่มีให้ครูบ่นดุไป จงได้ จดจำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทราภรณ์เนื้อไม้ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนตากพิทยาคม ขอใช้โอกาสนี้ในการกล่าวขอบคุณทุกท่าน ดิฉันมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา โรงเรียนตากพิทยาคม ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่ให้โอกาส ในการทำงาน ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือร่วมมือกัน และขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่
เป็นครูกันนานสอนศิษย์มานานเต็มที่
เป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันมุ่งมั่นในการทำงาน
ก้าวเดินถึงวันนี้
การเกษียณ ราชการนี้
ละ 60 ปี
ไม่ได้เป็นจุดจบของชีวิต
จนได
แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่
้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะถึงวันเส้นชัย
ดิฉันจะเฝ้ามองความก้าวหน้าของโรงเรียน และความสำเร็จของนักเรียนทุกคนด้วยความภาคภูมิใจ
ย้อนคืนวันคืนเลือน เดินทางมาไกลหนอ เรา เป็นครูจนจนเดินบนถนนลูกรัง ฝุ่นโคลนกระกรังลุยน้ำท่วมขัง เหม็นเน่า สอนทุกวิชามากมายปัญหาหนักเบาไม่ปริปากบนทนเอาก็ด้วยว่าเราเป็นครู
ภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการพัฒนา นักเรียนทุกคนของโรงเรียนตากพิทยาคม
จะมีใครไหม รัก
ตลอดระยะเวลาที่ครูได้ทำงานที่นี่มาเป็นเวลา 16 ปีนั้น
แต่ใจยังรัก
มีความประทับใจมากมาย
อาชีพครู ศิษย์ได้ดีมีความรู้
และในวันนี้ก็เป็น
เราคนชื่อครู
ความประทับใจ ในกิจกรรมดีๆในวันนี้
เป็นครูมานานเพิ่งจะถึงการเกษียณ
ครูจะจดจำ กิจกรรมในวันนี้ไว้ในใจตลอดไป
ครูเกษียณแอบ
ถึงแม้ว่า ครูจะมีระยะเวลาการทำงานอยู่ที่นี่
ให้เป็นคนดี
อีกเพียงไม่กี่วัน
ครูคนนี้ต้องลาไป
แต่ครูหวังว่า
ความหวังดีที่มีให้ครูบ่นดุไป
นักเรียนทุกคน จะตั้งใจเรียน
จงได้
พัฒนาตนเอง
จดจำ
แและใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่น ครูขอเป็นกำลังใจ และส่งความปรารถนาดีให้กับนักเรียนทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังไว้ทุกประการ ขอบคุณค่ะ